โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ จังหวัดที่ตั้งสถานศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ ขอนำเสนอผลงานการพัฒนาทักษะความรู้ ความเข้าใจข้อมูล โดยใช้รูปแบบหัวดีโมเดล ที่เป็นวิธีการปฏิบัติที่ดีในการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมสร้างทักษะอนาคต ทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล ในยุคดิจิทัล ที่เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน การใช้งานข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัล ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสาร การทำงาน และการใช้ชีวิตของผู้คนทั่วโลก โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม จึงเห็นความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความรู้ ความเข้าใจข้อมูล เพื่อรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล จึงมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมทักษะความรู้และความเข้าใจในการจัดการข้อมูล รวมถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังต้องพัฒนาความสามารถในการสร้างอัตลักษณ์ดิจิทัลที่เหมาะสม การจัดการเวลาที่ใช้ในการออนไลน์ และการรักษาความปลอดภัยข้อมูลส่วนตัว และใช้รูปแบบหัวดีโมเดลในการบริหารโรงเรียน เสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล ดังนี้ H กำหนดเป้าหมาย วางแผนรวบรวมองค์ความรู้ความเข้าใจ U ศึกษาทำความเข้าใจนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ ศึกษาแนวปฏิบัติ มาตรการระดับเขตพื้นที่ และระดับโรงเรียน A กำหนดแนวปฏิบัติในการพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการในรายวิชาเทคโนโลยี เรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ดังนี้ Be Internet Awesome Interland Think Digital อุ่นใจไซเบอร์ และเรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด D ยกย่องชื่นชมให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ นิเทศติดตาม สรุปรายงานผลต่อผู้บริหารสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศ 4 ดี คือ โรงเรียนดี การบริหารจัดการดี ครูดี นักเรียนดี ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA โดยมีค่านิยมในการปฏิบัติงานคือ IMPW ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม ได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล สร้างจิตสำนึกในการใช้เทคโนโลยี และการสื่อสารในโลกดิจิทัลอย่างมีจริยธรรม จัดการเวลาที่ใช้กับเทคโนโลยี และสื่อดิจิทัลอย่างเหมาะสม รักษาอัตลักษณ์ดิจิทัลที่ดีของตนเอง ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆที่โรงเรียนกำหนด จำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,475 คน ได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล จำนวน 1,475 คน คิดเป็น100%